สวัสดีครับผม ต้องขอสวัสดี มิรัก FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องออกัสโปแล้วก็ช่องหมูเห่าเครื่องบินนะครับผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ สวัสดี FC ที่ติดตาม ทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมนะครับบริษัท TS Tractor วันนี้เจอกันที่สาขา4นะครับที่สี่แยกไฟแดง ใจกลางอำเภอลำปลายมาศครับเยื้องๆกับโลตัสลำปลายมาศนะครับตัวนี้ ติดสี่แยกไฟแดงเลย ไปมาสะดวกครับ เบอร์โทรก็เบอร์เดิมครับ 0803839789 0840483799 และอีกหนึ่งเบอร์ครับ 0991641255 นะครับที่นี่ก็ จำหน่ายนะครับจำหน่ายแทรกเตอร์มือสองแล้วก็ มีรถให้เช่าด้วยครับผมยันมา ให้เช่า ยังมีอยู่นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับผม วันนี้มาอัปเดตที่สาขา4ครับก็มี รถก็ทยอยเข้าทยอยออกเรื่อยๆครับ วันนี้ก็เริ่มคันแรกเลย ไอตัวเล็ก คูโบต้า24แรง คันนี้คลิปที่แล้วก็ลองอยู่ คันนี้เท่าไหร่นะ ก็วันนี้เอาไปพิเศษไปเลย เอาไป 40,000 บาทพอ
40,000 บาท
ครับ24แรงพร้อมใช้งาน ครับไฮดรอลิกยกปกติตัวนี้ตัวเปล่าเนาะ โอเค แล้วก็ถัดมา แมคโครซานี่ยังอยู่อยู่นะครับ SY 60C สวยๆเดิมๆพร้อมใช้งานเลย เครื่องดีเอวแน่น ช่วงล่างเต็ม ตัวนี้มีลายแยกนะ มีลายแยกมีใบมีดนะมีใบมีดดันดินให้ ก็เอาไป 390,000 บาท
390,000
แอร์เย็น
สานีครับ อันนี้เราก็มาช่วง ปลายเดือนมิถุนาแล้วนะครับ จากรอบที่แล้วเรามาช่วงสิ้นเดือนพฤษภาพอดีนะ 390,000
คันนี้คูโบต้า26แรงL2601 ตัวนี้มาพร้อมกับใบมีดดันดิน่าแล้วก็มีผานหลังให้นะครับ จากปกติ 79,000 บาท วันนี้ขาย 60,000 บาทพอ
60,000 บาท
ได้ด้านหน้าผานหลัง คันนี้ไม่ส่งฟรีนะครับ คันนี้มีค่าส่งเพิ่มเติม พอ เดี๋ยวมันไม่ แต่ว่าคันนี้เครื่องดีอยู่น่าจะมีปัญหาไดสตาร์ท ก็เดี๋ยวเช็คให้ 60,000 บาท ด้านหน้าผ่านหลัง ใช้งานได้เลย คูโบต้า45แยกอะไรยังอยู่นะครับ ยังมี รถสไลด์ก็ยังอยู่
สไลด์
โหลื่นจังเลย
อันนี้รถให้เช่าอีกคันหนึ่ง
ใช่ครับ
ตอนนี้ปล่อยไปกี่คันแล้วครับรถเช่า
อยู่งานเช่าอยู่2คันครับ
2 คัน รุ่นนี้เลยนะครับ YM 358เช่ารายวันรายอาทิตย์รายเดือนรายปีก็ได้นะครับ
คันนี้ก็ คูโบต้า L 3202เป็น2เพลาขับเคลื่อน4ล้อ ด้านหน้าผ่านหลังเอาไป 99,000
99,000
ครับ เป็นโฟร์วิว ด้านหน้ากับ ผาน4ตัวนี้เป็นผาน4ใบ20 นิ้ว แล้วก็มีอีกคันหนึ่ง L4508 เหมือนกัน คันนี้ตามสภาพ เครื่องไม่ติด มีเฉพาะ ด้านหน้าให้เอาไป 120,000 บาท
120,000 บาท
ครับ เอารถตีเทิร์นมายังไม่ได้ทำอะไรเลย เอาตามสภาพไปก่อน 120,000 บาทตัวรถก็ไปดัน ส่งฟรี300 โล คันนี้ยูโร90 แรง คันนี้ก็เพิ่งมาเหมือนกัน คันนี้ก็ เครื่องติด ขายตามสภาพ เอาไป ตัวนี้เป็นเทอร์โบด้วย90 แรงเทอร์โบ เอาไป120,000ตัวรถก็ไปดัง
120,000มีกระโปรงไหมครับ
มี
มี
นี่ข้างหลัง
ขับได้ไหม อ๋อนี่กระโปรง
อือฮึ
ขับได้ไหมครับ
ก็ตอนที่ไปลองก็สตาร์ทติด แต่ว่าน่าจะได้เช็คพวกระบบไฮดรอลิกพวกอะไร
เครื่องติด
เครื่องติด
ได้ลองแบบขยับดูไหมครับ
ไม่ได้ลองครับ
ไม่ได้ลอง
ว่ารู้สึกว่าไฮดรอลิกมันจะขาด
ไปตามสภาพเนาะ 120,000
ใช่ 120,000ส่งฟรี300 โล แล้วก็ตัวนี้โฟล์คลิฟต์ ตัวนี้ 2.5 คันนี้เกียร์ออโต้ ดีเซล โคมัสุ ตัวนี้เอาไป 70,000 บาท
70,000
ครับ
ขับได้เลย
ขับได้ เราใช้งานอยู่ที่นี่แหละ
70,000 บาท
คันนี้ ยูโรแท็ก60 แรง ตัวนี้ ติดจองแล้วครับ <coughs> รอส่งภาคใต้ ไปจังหวัดอะไรนะปุ้ย ไปนครศรีธรรมราชครับ ต้องขอขอบคุณ FC มา ทดสอบระบบเองเลย มาซื้อ
มาจากใต้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
เป็นคันที่สองเนาะ ลูกค้าซื้อยันมาไปคันหนึ่ง ลูกค้ามาดูอีกคันนี้ชอบใจเมื่อวานนี้ จองมาแล้ว เก็บรายละเอียดส่งให้ เร็วๆนี้ครับ คันนี้ แชมป์ YTO 454 ตัวนี้ 45 แรงม้า คันนี้เดี๋ยวติดด้านหน้าให้ ผ่านหลัง 169,000 บาท
169,000บาท
ครับ รถคันนี้ไม่เคยติดด้านหน้ามาก่อนนะครับ เครื่องดี สวยเดิมเลยคันนี้สีเดิมๆ ได้ด้านหน้าละ เดี๋ยวเอามาติดให้ 169,000 ด้านหน้าผ่านหลัง
โอ้แค่ตึบเลย
เรา
เป็นด้านหน้าผ่านหลัง
ใช่ครับด้านหน้าผ่านหลัง169,000สวยเดิมเลย
ครับ
เดี๋ยวช่วงท้ายจะสาสีให้
โอเค
โอเคยังไงก็ ต้องขอขอบคุณสำหรับ FC นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านที่ให้การติดตามที่ติดตาม ช่องออกัสโปและหมูเห่าเครื่องบินแล้วก็ติดตามทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับบริษัท TS Tractor การเกษตรยนต์ทั้ง4สาขานะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไป เดี๋ยวมีอะไรดีๆอะไรใหม่ๆเดี๋ยวเอามานำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอ ขอบคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิม ขอให้ FC ทุกท่านเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนพ่อแม่พี่น้อง ที่ติดตาม จงมันๆเฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทุก คนทุกท่านขอบพระคุณจากใจครับผมสวัสดีครับ